สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การเฮ็ดอาหาร ยามแลงครับ หลังจากเลิกงานมามื้อนี้คิดอยากลาบ ลาบปลาดุก นะครับก็เลยไปซื้อปลาดุกอยู่ตลาดละมานะครับก็มาจะมาลาบกินแซ่บๆกับคืนฮอดหน้าพี่น้อง <laughs> บ่ได้เว้าหลายมื้อแล้วนะครับ ฟักเรียบร้อย ฟักเรียบร้อยต้ม น้ำปลาแดก เรียบร้อยเทใส่ปรุง มันเย็นแล้วครับบาดปรุงนี่บาด หมูผักก็ซอยแล้ว มีหน้าที่แต่ที่ปรุง นี่ผักกินกับมื้อนี้ ก็มี ยอด บักกอก ข้าวข่าอ่อน บักพริกต้นหอมกระเทียมหอมปี นะครับ หมู่นี่กินผัก กินใส่ เพราะว่า อันสำหรับข่าแก่น่ะเขาฝักใส่ ใส่อันเนี่ยนี่แล้วนะครับแค่ข่าแก่มันจะหอม กันฟักแตะปลา มันมันคันบ่ใส่ข่ามันก็บ่หอมนะครับข่ามันคือได้ให้มันหอมขึ้นมานะครับเพื่อความแซ่บความนัวเฮา นะครับ ก็สิเริ่มปรุงให้พี่น้องกันตัวบาดเบิ่งกันตัวปรุงก็ใส่ ใส่บักพริกข้าวคั่วนี่นะเอาอันดับแรกใส่ข้าวคั่วซะก่อนนี่ <laughs> ข้าวคั่วเฮาก็ใส่ลงไปเอาตามที่สบายใจเฮาอย่าใส่หลายเกินไป คันใส่หลายเกินไปมันพันแหงข้าวคั่วเอาสองช้อนครึ่งนี่พอดีละ อย่า บาดนี้ก็ใส่บักพริก บักพริกบักบักพริกนี่มันมันเผ็ดก็อย่าฟ้าวใส่หลายห่าผู้เฒ่าบ่กินนำยากเฮาเฮาจั่งใส่บักพริกแกล้มเอา ลืมบ่ได้คือแป้ง แป้งนัวนี่ ใส่ลงไปมันช้อนน้อยใส่จักสอง ช้อนครึ่งก็พอ ผักต้นหอม ใบหอมปีเอาลงไปคันเรามีใบ สะระแหน่ก็ใส่ครับแล้วแต่สิใส่ ใส่แค่นี้ก็ส่งซะก่อนซิมซะก่อนว่ามันสิจางหรือสิเค็มคันมันจางจั่งใส่เด้อโอ้ยลืม ลืมอันนึงอันน้อย บักนาวเนี่ยมันต้องใส่เดะนี่ คือตอนนี้บ่ทันได้ใส่หยังใส่หยังครับมีแต่ผมต้มน้ำปลาแดกซื่อๆเด้อนี่ ที่มันก็บัดนั้นจั่งค่อย จั่งเพิ่มเติมเอา เป็นได้ครับอวดตัววะ <laughs> ก็เห็นกันเขียนนี่มันซิมกันนะ จาง จาง ใส่เกียร์ทุกคน เกียร์กระปุกหน่อยผมแตก <laughs> มันกระปุกนี่นะ จางไรก็ใส่เกียร์ไร ยังบ่ทันสม บ่ทันได้หอมกับขัวหลายใส่อีกจักหน่อย แต่คันใส่เกียร์นี่ ก็ต้อง รอเวลาจักหน่อยนะครับเพราะว่าเกียร์มันมัน มันละลายยากกว่าน้ำปลา แซ่บแล้วครับบัด ขาดผักเผ็ดนิดนึงแต่ว่า ผู้ใดมักเผ็ดจั่งค่อยใส่ลูกโดด นี่พริกไว้ แกมเอานะครับหากผู้อื่นเพิ่นกินบ่เผ็ดผู้ใดกินเผ็ดก็จะค่อยแกมเอา มาครับกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้นะครับลาบลาบ ลาบปลาดุก แซ่บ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  คลิปนี้ฝากต่อพี่น้องซ้ำนี่ครับขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุขอยู่สุขกินเย็นกันทุกคนนะสบายดี